ยังนะ บ้า บอกให้เข้าบ้าน ออกมาหยัง ฝนมันตกนี่บ่เห็นติ บ้า ออกมาหยัง เข้าบ้าน ฝนตกลิ้นแซะแซะอยู่นี่ มากคัก บ้า เออ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนค่ำๆพี่น้องจ๋าตอนนี้ หกโมงกว่าแล้วเนาะ อยู่บ้านยายรวย อยู่กับหลานสาวหรือว่าน้องอลิสนั่นเองอหย่างนะ ฮะ บ้า หนาวมื้อนี้อากาศเย็นเพราะว่าฝนตกลิ้นเบิดมือ ตั้งแต่เช้าเบิ่งนะ นางใส่ถุงเท้าถุงตีนอีก ฝนมันตกก็อยากออกมา ไปเข้าบ้านเนาะ เข้าบ้านนะอ่ะสวัสดีก่อนเร็วๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดีสะ เมื่อได้เขากินยังคุณปะ เมื่อไงเขากินอะไรกันเหรอ เขาได้อะไรกินกัน
ตักเอาเลยครับ
หมอฟากนั่นคือนานแท้
ไปซับปลาซับตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
หนูชอบชอบ
โอ้ยสายเนี่ย
คุณเจ๊กุ้งงบบรินอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเป่าตัวโตสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบ
แหม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดียามเย็นเจ้า
ของฟรีละชอบชอบ
สบายดี
อ้าวมื่อนี้พัด คือพักกันมาโฮมกินอย่างกับพี่เหรอฝนตกก็ดี
มือสั่น
ไม่ได้อยู่เฮือนอยู่ซาน
กีดอยู่เจียวฮอดปลาพี่ปลาน้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาพี่น้อง
ปลาผีปลาน้อง
เย่กินหัวตาย
คันหมูกระทะเลยสิได้ปลาอยู่ ตัวนี้ปลาบ่ได้พี่น้อง ฝนตกกระแกล้งน้ำแกล้งก็ลอย
เอามาล่าไปอีแห้งอีงัวตายอะไรแม่อีแห้ง
ขอวุ้นเส้นกับผักกับซีนน้อยหนึงแนวปากนี้ขายดี
ของโปรดเด้
งัวจักโตฮะนี่ เนาะ
เครื่องตัว
โอ้โห อยู่ใส่มีกินกระเทียมกันอยู่หันแหละพี่น้อง เออโหเฮือนหลังนั้นโหเฮือนหลังนี่
ฮะ
เออร้อนใส่หมูร้อนเผ็ด
ร่อนเบิดอะไร
เส้นเบิดแล้วก็แล้ว
วันนี้สาวร้อยเพิ่นเลี้ยง เนื้อจุ่ม เนาะ
น้ำซุปยังยังอยู่ด้วย
เจลฮอน อืม
พอละพอละ
บ่แม่นหมูกระทะเด้
บ่แม่น
เป็นเนื้อ คันหมูกระทะบ่เห็นหน้านุ่มไข่ดอก แล้วบ่กิน
แต่รอบนี้บ่เห็นหน้าเพิ่นยังเดินพอยังเพิ่นตอบเพิ่นน่ะเพิ่นกินข้าวอิ่มเพิ่นว่า
ก็เพิ่นบ่ฮู้รายละเอียดแน่
เฮ้ยอย่าดึงออกฝนมันตก บอ ได้เมียแล้วกินแทนเมียกินผัวอิ่มแล้วว่า
แน่แน่
ผัวแก้วเมียทิพย์ก็เป็นนั่นแหละค่ะ
แม่อิ่มเด้อกินเด้ออิ่มเมียเด้อ
อย่าว่าแฟนและที่มาหานี่
แล้วเปิดแล้วอิ่มบ่
คือสิอิ่มแห้งเนาะประมาณนั้น
ครับครับเมียก็จุดจุดหน้าเอ็น
ยัง เคยเห็นคนหลายบ่นี้เขามากินยัง เขามากินยัง
เอาบ่ได้
อันนี้ไม่ได้ลูก
เดี๋ยวมันขาว
รุ่นรุ่นฝรั่งนะ
รุ่นฝรั่ง เคยเห็นคนหลายบ่
เคยเคยเห็นยายมากับพญาเดินเพียงกันอ่ะคอยคิดว่ายายมาต้องรบยันพญาเดินแน่ๆเวลาพญาเดินกดขึ้นอ่ะหายนะคอยยังญาติเลย ยายมาบ่ยอมว่าเตรียมคืนค่ะพญาเดินหนี
มวยกูเอ๋บ่ดอก
พญาเดินหนี
อำมาละนานา กล้องชื่อคอยเห็นหลังกล้องเมียอยากทิ่มเสาใส่ มันออกมันตายอยู่ดีแล้วอ่ะแล้วทิ่มเสาอ่ะมันเสาดีเปิ้ลนะ อยู่กกคอเออ ตอนเปิดกล้องแล้วก็เก่งอยู่
มาบาน
เขาหนีบ่อย
ตีป้าเลยแล้วบอกมันตายข้าหนีแล้วอ่ะเสากับเสาหนักๆเสาปูนนั่นนี่ ป้า
เจ้าบ่
มันถึงร่มถึงร่ม
ผัวกับผัวอยากค่ายอ่าลุงเลิศแล้วก็เป็นคนใจห้อนนั่นนี่ แล้วอยากค่ายแล้วก็ทิ่มผ้าเลย
ลอยเลย
เบิ่งเถอะเขาบอก
งง
เขาบอกยังกันว่าบอกแรง
เบิ่งไฟมันลายคน
ว่าเขามาทำอะไรกันที่นี่ฮะ
เอาลายไปเด้อ
มาทำอะไรบ้านของฉัน
เอามาบุกบ้าน
อ่ามื้อนี้น่ะฝนมันตกพี่น้องกับเขาก็บรรยากาศอยู่ปิ้งย่างเนาะกอากาศเย็นๆเด้ถ้าแม่นอากาศร้อนก็กินบ่ได้อีก
คนก็เริ่มเศร้าแล้วนะ
เจ้าเปียก
อ่าขอบใจหลาย
อากาศ ฝนตกลิน กินบ่ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยจ้า อีกจักมือเลี้ยงอีกด้วยจ้าเนาะ
เว้ยมี
ดูสภาพด้วยจ้า
ไปไปกินลาบเท้าคืนนี่แต่
โอ้เราเดือดละแท้แท้
หมูกระทะก็กินแล้วพี่น้อง จักสิกินอย่างหมูกระทะ
เอาปัก
อิ่มเลยจ้า
ปลาเผา
ไปเลยจ้า
เอ่อเนื้อจุ่ม
เขานั่งกินเบิด
ลาบเทาลืมปัก
นี่มาดูหม้อนี่
เดินมือเท่าเลยแล้วป่ะ
รับข้าวได้ปาก
กูได้พอละเอาแจ้งบ้านได้แล้วทำนี่เกิด
เป็นเนื้อจุ่มคล้ายๆคืออันหมูกระทะเลยพี่น้อง
โอ้ยเหรอ
เคยเห็นจังเหือเว้ย ข้างแรก
เอาผ้าหักกับหั่นเชือดเชือด
มีตับหวานพ่อ
พักนี่
มันมันคนมาคนนะอ่ะมันติด
มันเป็นอีเล่
เออเอเล่อยู่อ้าว ลาไปปักคืน
จ่องไปใส่
บ่มาก็จะเป็นยายรุ่นกับอ่าลุงเลินเนาะ
พ่อน้องเมย
กับพ่อน้องเมย
บ่แม่นลูก
ขาดสามคน
โอ้ยคุณหนึ่งห้าจ่อง
ย่างกับบุ้ยไฟอยู่เฮือนมีแต่คุณแม่บ่แม่นชาวสวน
คุณยายยายบุญก็มาเหลือแต่คุณยาย คุณยายเราได้แกงเฮ็ดละโงก
น้ำเย็นในเด้อ
อิ่ม
จอยไปอิ่มไว้เนาะ
น้ำหัวเทียนจะให้ไว้
ร้อยอยู่ในคนไทย
เนื้อจุ่มนะจ๊ะ
เอา
มันก็สิแซ่บอีกแบบเด้พี่น้องเนาะ
หาเอ็นหมอไป
กินไหม
แม่บอกมันกินละ
กินไหม
หายปะ
ลูกตาตาบอก
บ่แม่นะ
กินบ้าง
จักยังบ่ได้หูจ้า
กินบ้ากินช่วงค่ำ
ลูกเต้านะ
มื้อนี้อากาศเย็นเด้
แห้งแล้วก็ไปกินยาคายาตายก่อนหมู่
ลูกหลายเบิดหลายแล้วมาเชิญ
ยางเมยนะใส่หมวกให้น้อง
อืมเขาแซ่ไว้แต่
อย่าดึงอ่ะ
บ่ฮู้นี่เนาะนี่นี่ก็มีนี่มันฟานมันต้น
ลุงขายบ่เป็นตับหวานนะเบิร์ดละบ่
ว่า
คอยกินซีนบ่ได้คอยกินแต่ตับมัน
แล้วซากใช่ไหมหัวหน้าบ่ได้กินบ่ซากบาดแนมแนมหาตับก็บ่เห็นบาด
เออ
อยากจะเลือกมาตับมาดำปอด
สบายดีเร็วๆสบายดีเร็วๆเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ฮะนั่นๆสบายดีเร็วๆสวัสดีจ้าเร็วๆสวัสดีจ้าอ่ะตบมือเร็วตบมือเลยตบมือเลย
คือน้อย
นานๆที่จะได้กินพี่น้องปกติก็กินเดือนละเทือสองเทือเนาะแต่วันนี้สาวร้อยเพิ่นเลี้ยง
งัวนั่นตับมันหมู
สองตอนเบิ่งยันพอ
นี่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 
เอ๊ะตับยัง
นี่นี่นี่
รอบต่อไปสิกินหยังบัดนี้ลุงไข่
ถึงว่ายังเขาก็กินมาเบิดเลยยังเหลือแต่ห่านก็เคยง่วง
ป้า
ไม่ไรแต่ว่า
ห่วยยังก็กินเบิดเนาะเหลือแต่ห่านก็เคยง่วงก็เลยกิน
ไก่งวงลาบเนาะ
แม่
ลาบไก่งวงแซ่บ
แต่เขาว่าแซ่บในลาบไก่ง่วงเขาเกิดมาบ่เคยกิน
เขาขายแพง
นัวนัวเลย
เขาเจ้าว่าแซ่บ
แซ่บ
ไก่งวงกับห่าน
โอ้
เป็นกระตุกเนาะเฮ็ดธรรมชาติ
ปลาหมึกนี่เป็นน่องได้หมดมันน่ะ
ซีมันแซ่บเนาะ
อยากลงไปลงไปใช้เห็นอยู่เขาเจ้ากินนั่นน่ะ บ่มัมมัมมาเห็นบ่
เป็นน้
กินบ่ กินพุ่นยายรวยพุ่น กินนมบ่ยายรวยพุ่น เขาไปอยู่ในยายรวยไป
มันจะกินนมนอนนะ
บ่ ไปอยู่ในยายรวยเด้อ
นอนน้ำใจรวย
ไปมื้อนี้แฮงก็นอนเทื่อเดียว อืม บ่นอนเด้อมื้อนี้นะ ตบมือตบมือ
ฝนก็เศร้าจุกดีป่ะเนี่ยบ่ห้ามว่า ฝนมาแย่
ฝนก็ตกพอดีรำคาญนะ
ๆอืม
สิแห้งก็บ่แห้ง
มีรอยได้บุญ
พายุ
เอาไปนั่งในพุ่นพุ่น ไปนั่งอยู่ในเฮือน
พายุนะเข้าซ้ำ เช้าหาเช้าหกขึ้นฟังเวียดนามน่ะมันก็สิฮอดเฮาก็ประมาณ เช้าหกเช้าเจ็ดนี่แหละมันสิย่อเฮาบัดนี้ มื้อ
มื้อนี้วันที่เช้าหา
มื้อเช้าหกมื้อเช้าเจ็ดมันสิย่อเฮาอยู่นี่นี่แหละเช้าหกเช้าเจ็ดนี่แหละ
อายุอย่างอายุ
พายุโนรู
อย่าง
โนรู สองลูก ตะกี้มาหลัง
นากากิ
โนรูมาก่อน
นาติกิ
หมอหมอน่ะเป็นผู้ช่วยมาหลังหมอนั่น โนกากิกะกะนะ โนรูได้มาก่อน
พายุคาจิกิ
ปูไม่ใหญ่ปู
คาจิกิคาจิกิ
อายุอย่างก็
หมอกิกะกะชื่อของญี่ปุ่น
วิพาไป
ไปจะไปโตคาง
มาแต่แล้วมันมาแต่แล้ว
โตคางก็
ไหนก็
ไป
เขายังยายรวยไป เร็วๆมาไปอยู่ในยายรวยเข้าไปในบ้านเนาะฝนมันตกเดี๋ยวถูกอายฝนบ่สบาย เข้าไปในบ้านเร็ว
ไปน้ำเขา
ๆมามาเข้ามาเร็วๆเข้ามา
เข้ามาลูกเข้ามา
เข้ามา ผุนแล่นเนี่ย
เดินถอยหลังได้
เข้ามาเข้ามาเอา
เมื่อยนั่งอยู่ทางคุณ
ปสิถอยหลังมายังนี่ ปล่อยเมยผุนแล่นไปเลย
ไปค่ะ
เบิ่งดูเขาเจ้ากินหยัง ด้านนอกเขาเจ้ากินหยัง ฝนตกลิ้นปล่อยๆอยู่พี่น้อง มาพี่เร็วเร็ว เร็วเร็วๆมาพี่ ดื้อเลยพี่น้องจ๋า อุ้ย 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 มาอย่าง ฮะ มาอย่าง มาพี่เร็วๆมาเด้อมาเด้อเอออุ้ยมาเด้อ มา มา หุ่น <laughs> วิ่งเอาไปชนเอาซะ เออ หุ่น วิ่ง ชั่วโมงนี้ แต่ว่าฝึกอ่าย่างเองเดินเองได้อะไรพี่น้องจ๋าอืม ปีนนั่นปีนนี่แหละซุมื้อนี่ แขวกำลังออก บ้า แขวกำลังออก อืม แต่ละมื้อก็อยู่กับยายรวย
อันบอกเลยอาจารย์ หอดหรือหนาวอีนาง
เยอะ
เอา เบิ่งแน่นย่างก็ดี อืม อืมย่างมา อุ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่ อุ้ยอุ้ย เงี้ยว เงี้ยว เร็วๆมา มาไปหาจับเบิ้ง
มาเด้อเอาเอา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่นี่อ่ะอันนี้นี่นี่ มาเอา อ่ะ อืมอืมอืม ว้า ดื้อนะ ดื้อบ่บ่ให้เอา ไปไปกินนมยายรวยไป ไป เร็วๆ ไปกินนมยายรวย เร็วๆ เร็วๆ มื้อนี้อากาศเย็นนะเพราะว่าฝนตกเนาะ ไปไปหาเหมยไป ไป มาอย่าง <laughs> มาอย่าง หืม พุ่นไปหาเหมยพุ่นเร็วๆ ไปหาเหมยพุ่น ไป
ไปเบิ่งมันสิมีหยังเนาะมันมามันบอกแต่เฮอมันยังมานั้น เออหอดมันใหญ่กว่าใหญ่ เออ เดินมาเดินมาก็แนวหอบหอบน้อยๆเนาะออกไปนะ
ผู้อิ่มก็อิ่มพี่น้อง ผู้กินน้ำหลังก็กิน ผู้มาก่อนก็ กินก่อนมาน้ำหลังกินน้ำหลัง ยายบุญแล้วอิ่มแล้ว อืม เนาะ มื้อนี้ก็พากันมา ปิกนิก กินจุ่มเนื้อ อยู่บ้านสาวลอย เหลือแต่คุณยายเด้อยู่นา คุณยายก็กินแกงเห็ดละโงกเนาะ
คุณยายเออของโปรด
ฝนก็ตกปล่อยๆนะจ๊ะ พุ่นทั้งพุ่นอิ่มแล้วไปนั่ง
นั่งก็นั่งยากพี่น้องเอ้ยแน่นท้อง เอ้ยจะก่อน
เหลืออยู่บ่เจแหล่หรืออิ่มอยู่
ยังบ่อิ่มจ้ะ
กินไม่อิ่ม
เจแหล่นานๆทีจะมีโอกาส
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง นี่แดง
อยากกองเทนนี่ก็มีใช่
เออ หน้านั่งกันเขาท่าอยู่ท่านั่งกัน
มาแต่ยายมาแต่ลุงเลินบ่ได้มา พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี เดี๋ยวรอบหน้ากินอีหยัง
เธอหน้าเนี่ยหัวหน้าบ่เรียก
รอบหน้าบ่มีเลี้ยง